สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสองทุกคนค่ะ วันนี้เจอกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ แสดงว่าเราอยู่ในคาบเรียนวิชาศิลปะค่ะ ซึ่งวันนี้การเรียนศิลปะของเรานะคะ จะไม่ใช่การวาดภาพหรือระบายสีอย่างเดียว คุณครูเหมยก็พาเด็กๆมาทำผลงานประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งผลงานประดิษฐ์นี้นะคะ เราจะมี เราจะนำวัสดุอุปกรณ์นะคะมาจาก บ้านของเราเลย เพราะว่าอุปกรณ์ก็จะง่ายๆนะคะ หาได้ตามบ้านของเรานะคะ ซึ่งการที่เราจะทำงานประดิษฐ์ในวันนี้นะคะ เราจะประดิษฐ์ ผีเสื้อค่ะ เด็กๆเห็นบนกระดานไหมวันนี้คุณเหมือนจะพาเด็กๆประดิษฐ์ผีเสื้อแสนสวย มีทุก สีเลย สวยไหมคะ วันนี้คุณครูเหมยก็จะพาเด็กๆทำ ซึ่งเราจะมารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันดับแรก ครูเหมยก็จะมีภาพผีเสื้อให้กับเด็กๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็น อุปกรณ์ที่จะใช้ทำตัวของผีเสื้อ ซึ่งเด็กๆสามารถใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆได้นะคะครูเหมยยกตัวอย่าง หลอดนะคะที่ใช้ที่เราใช้ดื่มน้ำนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ที่เด็กมีนะคะ แล้วก็ ช้อนค่ะ ช้อนไอศครีมหรือช้อนที่เราทานขนมหวานนะคะ ก็สามารถใช้ได้ และต่อมา ไม้ไอศครีมก็สามารถนำมาทำเป็นตัวของผีเสื้อของเราได้นะคะ เด็กๆก็ทานไอศครีมเสร็จแล้วก็เก็บไม้ไอศครีมไว้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นกรรไกรค่ะสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ใช้กรรไกรยังไม่แข็งแรงนะคะ เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยในการตัดก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น กาวค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็น สีนะคะ เด็กๆสามารถใช้ได้ได้ทั้งสีเทียนหรือก็เป็นสีดินสอก็ได้นะคะ ที่เด็กๆมีก็สามารถใช้ได้เลย วิธีทำก็คือ เราจะระบายสี ภาพผีเสื้อของเรานะคะ โดยใช้สีตามใจชอบเด็กๆเลย เด็กๆอยากให้ผีเสื้อของเราสีอะไรนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม หลังจากที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เด็กๆจะใช้กรรไกรนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนใช้กรรไกรได้ก็สามารถตัดตามรูปร่างของผีเสื้อได้ ถ้าคนไหนยังใช้กรรไกร ยังไม่เก่งนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะหรือท่านผู้ปกครองที่อยู่บ้านช่วยตัดก็ได้นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ตัว ของผีเสื้อ ถ้าเด็กๆเลือกใช้เป็น หลอดก็ได้นะคะ ก็จะใช้หลอดตัดครึ่ง ก็มาติดเป็นตัวของผีเสื้อ แบบนี้ก็ได้ เหมือนก็มีตัวอย่างหลากหลายเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำจากหลอดนะคะ หลอดที่เราดื่มน้ำสีอะไรก็ได้นะคะ หรือ อ่า อันนี้จะเป็นตัวที่ทำจาก ช้อนนะคะ ช้อนพลาสติกที่เรา ทานไอศครีม ทานขนมหวาน ทานเค้กเนี่ยเราก็สามารถใช้ช้อนได้นะคะ หรือจากไม้ไอศครีมนะคะ ที่เราทานเสร็จแล้วก็สามารถนำมาทำเป็นผลงาน ประดิษฐ์ผีเสื้อของเราได้นะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ถ้าทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งภาพผลงานนะคะ มาอวดคุณครูเหมย อวดเพื่อนๆ ที่ไลน์กลุ่มของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันครูเหมยก็มีเรื่องที่จะมาฝากเด็กๆนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ เด็กๆควรที่จะใส่เสื้อกันหนาว ให้หนาหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่สบาย เพราะเราจะมาเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบแปด นั่นคือวันเปิดเรียนของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ วันนี้ครูเหมยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่วันเปิดเรียนค่ะ